สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้กะมาเจอกันกับเซียนซองอีกคือเก่านะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยแนวทางดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกคือเก่าค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเซียนซองได้ลงแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะของเซียนโคราชนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้นะคะโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนโคราชเซียนซองได้ลงคลิปไปให้แล้วนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่เบิงยังบ่เห็นก็ฝากเข้าไปเบิงแนวทางของพ่อนำนะคะ งวดนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วพ่อกะฟันเลขมาให้พร้อมนะคะซี่หางแขนแขนคุณพ่อคุณแม่ งามงามค่ะ ผู้ใดยังบ่เห็นก็เข้าไปเบิงคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปลองพิจารณาเบิงเนาะ อ่า แล้วก็จะแจ้งข่าวนะคะ อีกข่าวหนึ่งเนาะ โอ้ยว่าจะลงคลิปยังไป เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กะคอมเมนต์นะคะท้านะคะ รอว่าสั่น รอแฮงแล้วว่าสั่นเด้สำหรับแนวทางของเสี่ยบีพันล้านเนาะตอนนี้นะคะยังบ่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะกะฝากแจ้งเตือนสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่อาจจะคิดว่าเจ้าของหาคลิปบ่เจอนะคะเพิ่นมาแล้วบ่เพิ่นให้มาไปแม่คือหาคลิปบ่เห็นนะคะ ตอนนี้ยังบ่ได้นะคะ ทางช่องยังบ่ได้ลงคลิปไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ แต่เซียนซองนะคะได้ยินบุญนำโชคนะคะคุยกับเสี่ยบีอยู่นะคะว่าเสี่ยบีติดต่อมานะคะ บอกว่าฝากบอก เอฟ ซี แน่ใจเย็นๆเด้อว่าสั่น รอสักหน่อยว่าสั่นเด้ให้แน่นอนงวดนี้ให้คือเก่านะคะ แต่ว่างวดนี้ซาแน่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นพร้อมเพิ่นจะติดต่อมานะคะ ได้ก้อนเลขออกแน่นอนว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะเฮากะใจเย็นๆนะคะถ้าเพิ่นนะคะได้แน่นอนนะคะสำหรับผู้ใดที่รอแนวทางของเสี่ยบีพันล้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองจะมาพูดถึงแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ โค้งสุดท้ายของน้องโอเล่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ น้องโอเล่กับเป็นเซียนเลขเล่าเนาะอีกหนึ่งเซียนของทางช่องบุญนำโชค คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ยินชื่อน้องโอเล่นี่ อยู่บ่อยๆนะคะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ แล้วก็เลขรัฐบาลไทยนี่ที่จริงแล้วน้องโอเล่ได้ปล่อยตองวดมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ มาสรุปกันว่าน้องโอเล่นะคะ จะเน้นโตใดนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนโตเลขยกชุดเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเส้นซองทวนให้ฟังก่อนเนาะว่าชุดที่น้องโอเล่ปล่อยตองวดมานี่ เป็นเลขตัวใดนะคะ หลายท่านหลายคนก็อาจจะบ่ได้เห็นคลิปนะคะ อาจจะบ่มีเวลาเบิ่งคลิปนะคะ อาจจะผ่านแนวทางตองวดของน้องโอเล่ไปนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่คือแนวทางต่องวดนะคะที่น้องโอเล่ปล่อยออกมานะคะคุณพ่อคุณแม่ นี่เนาะ รัฐบาลไทยนะคะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ เด่นวิ่งรูดที่น้องโอเล่ให้มานะคะให้โตเด่นโตวิ่งโตรูดมาสองโตนะคะสำหรับชุดต่องวดเนาะให้ศูนย์กับเก้านะคะแต่เด่นแห้งคือเก่าค่ะ เด่นมากคือเก้านะคะแล้วน้องโอเล่ก็จับคู่มาให้นะคะถ้าศูนย์มากก็จะมาศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะคะถ้าเก้ามานี่ก็จะมา เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เอาง่ายๆอะคือหลูดเก่านะคะน้องโอเล่มั่นใจเก่าแห้ง ว่าจังได้เลขงวดนี่ก็มีเก่าว่าสั่น อ่าน้องโอเล่ก็เลยจับคู่มาให้นี่เป็นหลูดเก่ามาโหลดจังซี่นะคะ เนาะ แต่ในตอนนั้นนะคะที่น้องโอเล่ปล่อยมานะคะก็มีตัวเน้นมาให้ก็คือตัวที่น้องโอเล่ชอบส่วนตัวนะคะมีอยู่หาหางที่น้องโอเล่วงกลมมาให้เนาะก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ อันนี้คือตัวเน้นของน้องโอเล่นะคะ และก็ให้เลขสามตัวมาให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณานำนะคะก็มีแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า สามเก้าสอง สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์สองนั่นเองค่ะ น้องโอเล่มักแห้งอยู่สองหางนะคะในส่วนเลขสามตัวนะคะชอบมากไปที่สี่เก้าหกแล้วก็สี่เก้าเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่าอันนี้คือชุดตองงวดที่น้องโอเล่ปล่อยมานะคะคุณพ่อคุณแม่ เนาะ อ่าน้องโอเล่นี่เพิ่นเป็นเซียนคำนวณนะคะเพิ่นคำนวณออกมาได้ตองวดกับปล่อยออกมาเลยนะคะแล้วน้องโอเล่ก็บอกว่า มีโค้งสุดท้ายอยู่นะคะเดี๋ยวเอาชุดนี้ไปให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนนะคะเพื่อมีคนมักนำเพิ่นว่าสั่น อ่า บัดนี้เมื่อนี้นะคะได้ชุดโค้งสุดท้ายมาคุณพ่อคุณแม่ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกของน้องโอเล่ค่ะ ชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะ น้องโอเล่ให้เลขวินมาคุณพ่อคุณแม่ เลขชุดวินว่าสั่น บ่แม่นอันเลขวินหัวดิคุณพ่อคุณแม่หมายถึงเอาเลขเนี่ยไปวินใส่กันนะคะ <laughs> เส้นซองเหล่นมุกยังนี่โอ้ <laughs> อ่ะให้เลขชุดวินมานะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะแล้วก็จับคู่มาให้ด้วยก็คือวินมาให้นะคะในโตชุดวินนี่ ถ้าสิจับออกมาเป็นเลขสองโตนี่น้องโอเล่จับมาให้น้ำยูนะคะจับมาให้ก็มีเจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดห้า หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็ห้าศูนย์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ส่วนโตน้องโอเล่เนาะจับโต เลขชุดวินเนี่ย มาจับเป็นเลขสองโตให้นะคะ เพิ่นก็จับมาให้ได้จังสี่นะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะเอาเลขวินนี่ ไปจับใส่เองก็ได้ถ้าบ่มักโตที่น้องโอเล่วินมาให้นี่เนาะ อ่าได้คือกันนะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ส่วนในเลขชุดวินนี่ ที่น้องโอเล่จับคู่มาให้ มีโตที่น้องโอเล่มักแห้งอยู่สามหางนะคะ ชอบส่วนตัวไปที่เจ็ดหก แปดห้าแล้วก็ห้าศูนย์ค่ะ อ่า มักแห้งอยู่สามหางนะคะในส่วน เลขชุดวินนี่นะคะ ให้เลขสามโตมานะคะให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาอีกคือเก่าก็มีเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์แปด เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดแล้วก็แปดหนึ่งห้าค่ะ อ่าส่วนเลขสามโตนี่น้องโอเล่มักแห้งอยู่สามหางนะคะ เส้นซองขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะคะชอบมากไปที่เก้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่งแปดแล้วก็แปดหนึ่งห้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่อันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะของน้องโอเล่นะคะ ให้เลขวินมาคุณพ่อคุณแม่ อ่าแต่ชุดต่องวดนี่ เป็นอีกสูตรหนึ่งเท่าที่เซียนซองเบิงตัวเลขนะคะ ก็คือให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอาเนาะหามักเลขชุดวิน ก็เลือกเอาในนี่นะคะหรือว่ามักเลขต่องวดของน้องโอเล่ นี่นะคะ ชุดต่องวดนะคะ ก็เลือกหยิบจับในนี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ เนาะตามจริงแล้วนะคะเซียนคำนวณนะคะเพิ่นมีหลายสูตรคุณพ่อคุณแม่เนาะถ้าผู้ใดที่คำนวณเลขเองอยู่แล้วนะคะก็จะรู้ว่า แต่ละเลขนะคะบ่ว่าสิเป็นไทยเป็นลาวเป็นหยังกะสร้างนะคะถ้าผู้ใดที่เป็นเซียนคำนวณนี่เพิ่นจะบ่มีสูตรเดียวนะคะเพิ่นจะมีหลายสูตรเนาะเอามาใส่กันวิเคราะห์ใส่กันคำนวณออกมาหลายๆสูตรแล้วมาเปรียบเทียบใส่กัน ว่าโตใดเป็นตะคือโตใดเป็นตะหมานนะคะกะเลือกเอาตัวนั้นนะคะ น้องโอเล่เพิ่นก็คือกันนะคะต่องวดก็คือเอามาคำนวณได้จังซี่นะคะอันนี้คือสูตรคำนวณต่องวดนะคะ อันนี้คือสูตรเลขชุดวินวสันปล่อยมาเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ น้องโอเล่เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะผู้ใดมักแนวทางของน้องโอเล่นะคะก็เลือกหยิบจับเอาถ้าบ่มักก็แค่ผ่านไปนะคะคุณพ่อคุณแม่เบิ่งซื่อๆนะคะเลือกหยิบจับตัวที่เจ้าของมักตัวที่เฮาคิดว่าสิแม่นแล้วล่ะจังซี่นะคะที่เฮามีในใจนะคะเซียนเพิ่นกะ คำนวณใดมากก็เลยเอามาแบ่งปันซื่อๆนะคะ หาถึกใจคุณพ่อคุณแม่คือกันว่าซั่นเด้ อ่า ก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะของน้องโอเล่นะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะก็ยังเหลือแนวทางอีกหลายสำนักอยู่นะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยเฮาก็ยังพอมีเวลาอยู่มือนี้กับวันที่ยี่สิบเก้านะคะ มื้อสามสิบนะคะ มีเวลามือนี้เบิดมือมืออื่นเบิดมือนะคะ แล้วก็ วันที่สามสิบเอ็ดอีกครึ่งมือนะคะ ยังพอมีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ได้วิเคราะห์ได้ไปหยิบไปจับไปหาอยู่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซนสองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้คือเก่านะคะ คลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ